ก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 143 กันแล้วนะครับผม ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้ ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ตัดเข้าสู่เนื้อหาคลิปกันเลยนะครับผม สามีอะไร ซุบซิบซุบซิบอ๋อเข้าใจแล้ว นายคือว่าที่สามีของสาวงามอันดับหนึ่งในสังคม ผู้มีพลังพิเศษแห่งหัวเซียโอหยางเหวยเหวยผู้นี้ใช่ไหม ฮึม ไม่มีผู้ชายคนไหนทนท่วงท่านี้ของฉันได้เกิน3 วินาที ผู้ชายน่ะอ่านง่ายจะตาย แค่นี้ก็คงควบคุมตัวเองไม่ไหวแล้ว สามีของโอหยางเหวยเหวย เฮดช็อต นั่นไง เริ่ม จมเข้าไปในเสน่ห์ของฉันแล้ว วีรบุรุษไม่อาจผ่านด่านสาวงาม ต่อให้ไอ้หมอนี่จะเก่งแค่ไหน แต่ก็ละเว้นทางโลกไปไม่ได้ ฉันไม่ได้ให้มาเป็นเมียนะ ฉันให้มาเป็นคนใช้ เธอคือคนที่จะมารับใช้ฉันใช่ไหม ฮะ คนใช้ คุณปิงนี่คุณไม่ใจเต้นกับความ หยาดเยิ้มของฉันเลยเหรอ ไอ้คำว่าคนใช้นี่ บาดหูไปหน่อยไหม มานวดเท้าเป็นคนใช้ก็ขยันตัว ให้ไวหน่อยเร็วเข้า สงสัยคงต้องหนักข้อขึ้นกว่านี้ ลม อ้ายเจ้าลมบ้า แพตตี้ฉันออกมาบนเจอโลกหมดแล้ว สมกับเป็นเด็กของตระกูลโอหยาง คราวนี้แหละต้านไม่อยู่แน่ เอาลงสิ ไอ้หมอนี่ไม่ได้เป็นเกย์ใช่ไหม ฮะ กล้าพูดนะว่าเป็นสาวงามอันดับหนึ่งของหัวเซีย แย่ละสิ ฉันไปเสี่ยวเหยามาแล้ว เธอจะมาไม้ไหนกันแน่นะ ขนาดฉันยังไม่สามารถทำให้เขาหวั่นไหวได้เลย มาทำไม ไอ้นี่ก็เย็นชาซะจริง นายคือที่หนึ่งของรุ่นเหรอ มั้งนะ ดีในเมื่อเป็นที่หนึ่งงั้นกล้ารับคำท้าของฉันไหม ท้าอะไรสู้เหรอ พูดอะไรของนาย ฉันจะให้โอกาสนาย3 ครั้ง ภายใน3 วัน นายต้องจีบฉันให้ติด เธอประสาทเหรอ จีบเธอเนี่ยนะ ใช่ ปกติฉันไม่ให้โอกาสใครแบบนี้หรอกนะ ใครมาก่อนก็ต้องได้ไปสิ เขาเป็นผู้ชายของฉัน เพราะว่าเขาได้เห็นทุกอย่างของฉันแล้ว
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมังงะเรื่องราชันเซียนผู้พิทักษ์แห่งนครในตอนที่ 143 นะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับผม